ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ความความแตกต่างของอะไรต่ออะไรเนี่ยมันมักจะอยู่ในรายละเอียด เนี่ยแหละที่ที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้เนี่ยพอฟังเราก็น่าสนใจว่า เอ่ออย่างใช่ทุกศาสนาจะบอกว่าให้เราเอ่อหลีกเลี่ยงการทำสิ่งที่ไม่ดีนะแล้วก็ให้ทำสิ่งที่ที่เป็นเรื่องดีในในแต่ละมุมมองคำสอนของแต่ละศาสนานั้นๆ แต่ว่าการที่บอกว่าเราต้องมีจิตที่แจ่มใสเนี่ยนะก็เป็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้พบเห็นโดยทั่วไปแล้วกันหรือว่าไม่ได้พบเห็นในลักษณะ explicit ขนาดนี้ นะครับซึ่งเท่าที่เราเอ่อฟังจากเมื่อกี้เนี่ยนะก็พอจะสรุปได้ว่าเป็นเป็นคล้ายๆระบบ ที่ ที่ตอบโจทย์นะในการที่เราตั้งคำถามว่าเราจะทำยังไงให้แบบในอนาคตไม่ว่าอีกกี่ภพกี่ชาติถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดต่อไปเราไม่พลาดที่จะตกลงนรกได้ง่ายๆก็คือว่าถ้าทุกอย่างเราตั้งอยู่บนจิตที่แจ่มใสเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดจิตต่อไปซึ่งยังมีความแจ่มใสอยู่ต่อจริงผมยังสับสนเรื่องคำว่าแจ่มใสเพราะว่าบอกคำว่าแจ่มใสไม่เอาทั้งสุคติไม่เอาทั้งทุคติคือคือแปลว่า เอ่อโดยปกติแล้วคนทั่วไปเวลาพูดถึงจำคำว่าแจ่มใสใช่ไหมแบบ ภาษาไทยเราจะแปลตรงๆอ่ะแจ่มใสคือ happy ใช่ไหมคือมีความสุขเนี่ย
มันไม่ไม่มันหาคำซึ่งดีกว่าไม่ได้อะเขาเปรียบเทียบกันเหมือนแว่นส่อง
ไม่ใช่ อืม
มองดูอะไรก็ตามเนี่ย
เน้นที่คำว่าใสมากกว่าคำว่าแจ่ม
ถ้ามันแจ่มใส ถ้ามันแจ่มใสเนี่ยมันมันมันเห็นได้ชัดนะ
อ่าฮะ
แต่ถ้ามันขุ่นมัวเศร้าหมองมันเห็นไม่ชัด
อืม
เห็นไม่ชัดแปลว่าอะไรเหมือนกับเราต้องเรามีน้ำในกระมังเนี่ย นะ ขุ่นใช่เราเอาเหรียญบาทใส่เข้าไปกี่เหรียญก็ตามใจแล้วก็ลมพัดน้ำกระเพื่อมแล้วมีจอกแหนอยู่ข้างบนเนี่ย ไม่มีทางเลยที่จะมองเห็นได้ว่าเหรียญบาทอยู่ตรงไหนกี่อัน ต้องทำให้แจ่มใสก่อนเอาจอกแหนออกก่อนตกตะกอนก่อนลมไม่พัดก่อนพอน้ำใสหมดถึงจะเห็น อันนี้คืออะไรจิตที่แจ่มใสเนี่ยมันจะเห็นสรรพสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง แต่ถ้าไม่แจ่มใสมันไม่เห็น มันไม่เห็น เห็นตามความเป็นจริงเช่นไรเห็นว่าสรรพสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยง มันแปรเปลี่ยนตลอดเวลาเห็นไหมแม้กระทั่งราคาของบิตคอยน์ก็ไม่เที่ยง นะมันแปรเปลี่ยนตลอดเวลาไม่มีอะไรเลยซึ่งหนีความจริงข้อนี้ไปได้มันไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนตลอดเวลานั้นถ้าจิตมันแจ่มใสไม่มีเครื่องเศร้าหมองแจ่มใสแปลว่าไม่มีเครื่องเศร้าหมองมาบังนะ ถ้าเอาเครื่องเศร้าหมองออกแล้วเนี่ย มันก็แจ่มใสมันก็เห็น ตามความเป็นจริงว่าอ๋อมีไอ้นี่วางตรงนั้นไอ้นั่นวางตรงนี้เห็นไหมมันก็มองเห็นตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นว่าจิตใจมันแจ่มใสแล้วก็เห็นตามความเป็นจริงว่าเฮ้ยมันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยงเนี่ยเห็นไหมอะไรอะไรก็ไม่เที่ยงนะแล้วอีกอย่างเรานึกว่ามันมี มีตัวตน มี self identity อยู่อันหนึ่งเช่นเราบอกว่าเอาเอาเอา ซ้อมเตะนะบัวขาวบัญชาเมฆซ้อมเตะเนี่ยเอาต้นกล้วยมาซ้อมเตะตุ้งตุ้งโชว์ให้ฝรั่งดูเนี่ย มันก็มีต้นกล้วยถูกป่ะ มันมีอ่ะต้นกล้วยแหละไปเอามาเตะแต่พอลอกกาบกล้วยออกทีละกาบทีละกาบทีละกาบหมดแล้วต้นกล้วยมันหายไปไหนล่ะ จริงๆมันไม่มีตั้งแต่แรกแต่มีโดยสมมุติ เมื่อเหตุปัจจัยประกอบกันอย่างนี้เอากาบมารวมกันอย่างนี้ก็เรียกว่าต้น เอากาบลอกออกไปหมดก็ไม่มีต้นต้นหายไป เอาพวงมาลัยเอาเบาะที่นั่งเอาเครื่องยนต์เอาเกียร์ออกคำว่ารถยนต์ก็หายไป แต่เอาทุกอย่างประกอบขึ้นมาคำว่ารถยนต์กลับมามีใหม่ แล้วรถยนต์มันมีแต่เดิมไหมไม่มี มันเป็นสิ่งที่มาเกิดทีหลังเท่านั้นเองจากการประกอบกันของเหตุของปัจจัย มันก็เห็นว่าเออนอกจากไม่เที่ยงแล้วนะมันยังไม่มีสาระด้วยมันเกิดจากเหตุปัจจัยตัวมันเองไม่มีเลย เหมือนเปลวไฟของเทียนไขเนี่ยมีเปลวไฟ พอดับปั๊บเนี่ยเปลวไฟมันวิ่งปู๊ดไปซ่อนในตู้ป่ะไม่ใช่มันไม่มี เปลวไฟมันเกิดขึ้นตรงนี้เพราะเหตุเพราะปัจจัยถ้าเอาเทียนไขกับไม้ขีดไปจุด ที่แอฟริกาเปลวไฟก็ปรากฏที่แอฟริกา คือมันไม่มีตัวตนนะเข้าใจไหมมันก็เห็นชัดเจนขึ้นทีละนิดว่าเออมันไม่เที่ยงนะมันไม่น่าพึงพอใจนะและ มันไร้สาระด้วย ความไม่น่าพึงพอใจอะไรเลยเนี่ยภาษานั้นเขาเรียกเป็นทุกข์ไม่น่าพึงพอใจ และมันไร้สาระต่างๆนานาเนี่ยเขาเรียกเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนที่แท้จริง มันหลอกเป็นอุปทานหลอก หลอกว่าโอเคเป็นพิริยะมันเป็นตรงไหนอะ เป็นตรงฟันเหรอหรือเป็นตรงรองเท้าหรือเป็นตรงนิ้วมันประกอบขึ้นมาอย่างนี้ก็เป็นพิริยะ ประกอบมาอย่างนี้ก็เป็นโฉลก พวกนี้เขาจะเป็นสมมุติ นะ ส่วนซึ่งเป็นปรมัตถ์เนี่ยมันไม่เปลี่ยนแปลงเลยมันก็มีแค่ เอ่อไม่พูดดีกว่าจิตเจตสิกรูปนิพพานมีแค่สี่อย่างนอกนั้นสมมุติหมด แต่เราเนี่ย มันเหมือนมีความขุ่นมัวความไม่แจ่มใสบังอยู่ มันไม่เห็นไม่เห็นตามความเป็นจริงก็นึกว่ามีอัตตา มีในกอในขอมีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอยู่ซึ่งมันไม่มี นึกว่ามันเป็นสุข มันทุกข์ทั้งนั้นน่ะ เพราะว่าที่เราบอกเป็นสุขมาเนี่ยมันก็ทุกข์เพราะต้องดูแลรักษา แสวงหาความสุขในการแสวงหาเป็นทุกข์แล้วถ้ายังไม่ได้เมื่อได้แล้วก็ต้องรักษาเป็นทุกข์อีกเห็นไหมมันมันมันปิดบังเอาไว้อะนะและมันไม่เที่ยงเห็นไหมสรรพสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เมื่อเมื่อกี้ถามเรื่องแจ่มใสก็ต้องตอบเรื่องเศร้าหมอง เมื่อเอาเศร้าหมองออกได้หมดมันก็เห็นตามความเป็นจริงว่าเฮ้ยมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะฉะนั้นมันเหมือนกันทุกประการอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเอ่อพอมีส้มสองลูกอย่างเงี้ย นะส้มสองลูกเหมือนกันทุกประการเบอร์เบอร์ห้านะกำลังกำลังกินอร่อยนะสมมุตินะสมมุติเหมือนกับเอานี่ดีกว่าเอาน้ำดีกว่า เอาน้ำสิงสองขวดมันเหมือนกันทุกประการ พ่อบอกว่าขอน้ำกินหน่อยสิ ก็มีขวดน้ำสิงวางอยู่สองขวดเนี่ย จิตซึ่งเนื่องด้วยการเลือก ระหว่างขวดข้างซ้ายกับขวดข้างขวาไม่มีถูกไหม เพราะมันเหมือนกัน อะไรก็ตามที่เหมือนกันเนี่ย มันจะไม่มีการเลือกระหว่างซ้ายกับขวา สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกหรือนอกโลกในจักรวาลอะไรก็ตามเนี่ยมันเหมือนกันในไตรลักษณ์ในลักษณะสามประการเหมือนกันเป๊ะเลยเป็นอนิจจังเท่ากันทุกขังเท่ากันอนัตตาเท่ากัน ถ้าใครก็ตามเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วเนี่ยจิตซึ่งเนื่องด้วยการเลือกระหว่างสองสิ่งนี้ ไม่มี เพราะมันเหมือนกันเนี่ยไม่มีเพราะฉะนั้นอิทธารมณ์อารมณ์ซึ่งน่าพึงพอใจ กับอนิถารมณ์อารมณ์ซึ่งไม่พึงพอใจเลยเช่นคำชมกับคำด่าหรืออะไรแบบนี้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่ากัน นะเพราะฉะนั้นทางเลือกระหว่างสองทางนี้ไม่มีสำหรับผู้ซึ่งไม่มีธุลีในดวงตามาปิดบังให้เศร้าหมอง นะ เมื่อไม่ต้องเลือกปั๊บอันไหนก็ได้ทางสายกลางก็ปรากฏ นะ ซึ่งอันเนี้ยพอจะทำอะไรก็ตามมันไม่ไปทำไปเพื่อเป็นกรรมขาวหรือเพื่อเป็นกรรมดำ แต่เพื่ออย่างอื่นอันนี้เพื่ออะไรก็ว่าอีกทีเพื่อเพื่อไปทางการการเห็นปฏิภาณอะไรก็ว่าไป แต่ว่าที่ถามมาเรื่องแจ่มใสกับเศร้าหมอง มันคืออันนี้ คือไม่เห็น ตามความเป็นจริง ไม่เห็นสภาวะ นะ ที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นะถ้าเห็นว่ามันจบ คนที่เป็นอย่างนี้นะมันก็เป็นอย่างเงี้ยธรรมดาอีกคนก็ดีใช่ก็ธรรมดามนุษย์ก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ไม่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่ากันเห็นไหม ชีวิตพ่อเนี่ยไม่เคยโกรธอะไรใครด่าพูดคำหยาบไม่เคยมีเลย เพราะมันมองเห็นเท่ากัน ใครก็ทำอะไรได้ให้นะ บางคนมาโกงมาอะไรเยอะแยะหมดหมดตัวนะเพราะเฉยๆนี่เป็นเรื่องธรรมดา ถึงบอกชีวิตเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งชีวิตก็จะไม่เห็นพ่อไปด่าใครอะไรมันไม่มีอ่ะเพราะอะไรไม่ใช่ไม่ใช่มากลั้นคำด่านะเพราะมองไม่เห็น ว่าเฮ้ย มันต่างกันตรงไหน ระหว่างคนที่เขาชมเรากับคนที่เขาด่าเราคนดีคนเลวเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่ากันหมดนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคือสัจจิตตปริโยทปนัง นะทำจิตให้แจ่มใส แจ่มใสยังไงแจ่มใสคือไม่เศร้าหมอง ไม่เศร้าหมองคืออะไรคือ ทำให้มองเห็นตามความเป็นจริง ถ้าจะละเอียดอีกว่าเศร้าหมองด้วยอำนาจของอะไรก็อำนาจของนิวรณ์เครื่องกีดกั้นไม่ให้เห็นความเป็นจริง ประกอบด้วยอะไรเอาละเอียดไปอีกก็มีกามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉามันต้องเรียนเยอะมากเลย พุทธศาสนาที่เป็นศาสตร์ซึ่งมหัศจรรย์ มหัศจรรย์นะทุกอย่างเนี่ยประกอบขึ้นมาเป็นเหตุเป็นผลแล้วสรุปก็หาที่เดียวกันมหัศจรรย์มาก แล้วก็ มีเหตุมีผลส่งเสริมกันเป็นแล้วแต่ขณะจิตแต่ละอันส่งต่อไปเรื่อยนะมันเป็น concept เดียวกันนะเกือบจะเดียวกันที่พอเข้าใจนะกับ concept ของ White Paper ของ Bitcoin เลย นะน่าสนใจถึงได้มีความมั่นใจในเรื่องของ Bitcoin ว่าเฮ้ยไปต่อได้แน่ เพราะมันมองดูแล้วมันโอเคอะเนาะนะ โอเคคงเข้าใจนะสัจจิตตปริโยทวนางมันยากหน่อยแต่ก็ทำนองนี้แหละ
จริงๆก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะฮะสำหรับเรื่องราวของเอ่อวันมาฆบูชาคือ คืออย่างที่บอกรายละเอียดเล็กๆเป็นส่วนสำคัญนะครับจะจากที่ฟังมาจะเห็นอยู่อย่างหนึ่งคือการที่เราจะเข้าใจคำง่ายๆเนี่ยเนาะแค่บอกว่าเวลาจะทำไม่ว่าจะทำไม่ว่าจะเป็นการละเว้นการทำชั่วหรือว่าจะเป็นการการทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นการทำดีก็ตามต้องทำด้วยจิตที่ผ่องใสเป็นคำพูดง่ายๆแต่ว่า ไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะฮะซึ่งทางเดียวที่จะทำได้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นจะต้องศึกษาเยอะๆจะต้องเรียนเยอะๆเราก็จะต้องฝึกเยอะๆนะฮะ